สวัสดีครับจากร้านเมกเล่นะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมโดยติดตั้งใน TOYOTA CAMRY นะครับผม นะครับ นี่คือรีโมทนะครับผม อ่าครับ ต่อมานะครับผมเราจะเดินเข้ารถรถจะคลายล็อกนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับ อ่าอันนี้คือทำการคลายล็อกแล้วนะครับ อ่า ต่อมานะครับเราจะเดินออกนอกรถนะครับรถจะล็อกนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับผม อ่านี่คือรถล็อกแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม โดยกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เดินไปเดินประตูหน่อยดิ นะครับเมื่อสั่งคลายล็อกเมื่อสั่งสตาร์ทรถนะครับผมประตูจะล็อกอัตโนมัตินะครับผม อ่าโอเคครับ ต่อมานะครับผมเราจะสั่งดับรถด้วยรีโมทนะครับผมโดยกดปุ่มเดิมนะครับ กดค้างไว้นะครับผม อันนี้คือรถดับแล้วนะครับผม อ่าครับเราจะสั่งสตาร์ทนะครับหลุมแล้วเดินเข้ารถด้วยกันนะครับผม อ่านี่รถสตาร์ทแล้วนะครับผม รถก็ล็อกแล้วนะครับ เราจะเดินเข้าหารถนะครับผม พร้อมกดรีโมทนะครับผม รถจะคลายล็อกให้นะครับผม เมื่อ เราเปิดประตูแล้วนะครับ วิธีการดับนะครับผมก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับผม เอามารถนะครับเหยียบเบรกครับผม กดปุ่มสตาร์ท รถก็จะดับนะครับผม ในกรณีสตาร์ทนะครับผม ก็จะเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับผม อ่านะครับ วิธีดับเหมือนกันครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นะครับตอนนี้ที่เราไม่ต้องการสตาร์ท ไม่ต้องการสตาร์ทรถนะครับผม จะเปิดไฟพวก เอ ซี นะครับผมกดหนึ่งครั้งครับ อ่าไฟก็จะขึ้นนะครับผมกดอีกหนึ่งครั้งครับไฟหน้าปัดขึ้นนะครับผม อ่า หลังจากนั้นเราจะดับนะครับผม ก็กดอีกหนึ่งครั้งครับ อ่า ไฟหน้าปัดรถก็จะดับไปนะครับผม